มาดูมาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับ ล่าสุดที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่กระทรวงแรงงานเสนอนะครับในการช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม โดยเฉพาะเรื่องของการจ่ายเงินสมทบนะครับ จากเดิมเนี่ยท่านต้องจ่ายเงินสมทบประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือแค่ จ่ายเงินสมทบอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง เดือน ก็คือเดือนกุมภาพันธ์กับมีนาคมนะครับ อธิบายง่ายๆนะครับ สมัยก่อนนะครับ ถ้าท่านจะจ่ายเงินสมทบของมาตรา สามสิบสาม นะครับ ท่านต้องจ่าย สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนถูกไหมฮะ ตอนนี้เนี่ยครม.ช่วย สอง เดือนก็คือกุมภาพันธ์และมีนาคมทำให้ท่านจะจ่ายอยู่ที่อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนครับ ส่วนนายจ้างนะครับ ก็ยังคงจ่ายอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เช่นเคยนะครับ นี่เป็นมาตรการแรกของการช่วยเหลือมาตรา สามสิบสาม ที่ออกจากที่ประชุมครม.วันนี้ครับ